นู่นน่ะ
พออ่ะ หนองแขมสองกิโล โอ้ ช่วงนี้ปีใหม่อ่ะแนะนำออกมาเช้าๆดีกว่าเพราะดึกๆมัน
อืม
น้อยแล้ว
น้อย
น้อยน้อยพีคๆหน่อยก็จะเป็นตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายหนึ่ง อ่าตอนนี้พีคๆหน่อยอยู่เขาใกล้ๆห้างเขาไว้หรือว่า เค เอฟ ซี ก็ได้ ที่ก็ไม่มีกล่องนี่หว่า
นี่ก็
อ่า อ่าช่วงนี้แหละพีคๆงานจะเยอะงานจะเด้งเยอะทำทำเวลาปุ๊บแล้วก็ประมาณ เอ่อเย็นๆหน่อยประมาณสี่โมงห้าโมงหกโมงในนี้ก็จะงานเยอะหน่อยเพราะว่าที่เหลือมันก็จะเป็นปลายๆแทบไม่มีงานอะไรเงี้ยสี่ทุ่ม
อื้อหือ
โอ้โห
ยอดเลย
เฮ้ย
เนี่ย
เหมือนจะติดแล้ว
เออ
โดนดึงเฉยเลย
อยู่ไหมดูดิ
มัน มันไม่มีให้กดอ่ะแต่ว่าถ้ามันสี่ทุ่มยี่สิบพอแล้วมันไม่มีให้กดแล้วนะร้านมันปิดหมดหมดแล้วอ่ะ
เออ ได้
ปีใหม่เขาก็อยากกลับบ้านเดี๋ยวยังเปิดอยู่อ่ะ
เปิดกลางคืนไง งุนงานงุนงานเถียงกันอยู่แล้วแม่ลูกเขาอ่ะอุ้ยน่ารำคาญว่ะเมื่อคืนปังเย็นแก้วเดียวอ่ะมีแก๊ปแก๊ปแก๊ปสองคนแก๊ปไปนั่งรออีกสองคนแล้วก็ไปถึงปุ๊บแก๊ปไปก่อนคนเหลืออีกคน ของเราปังเย็นแก้วเดียวเกือบสี่สิบนาที โอ้โหเถียงกันอยู่นั่นนะแม่ลูกก็งุนงานงุนงานอะไรก็ไม่เรื่องง่ายๆมาทำมันเป็นโอ้โหยิ่งออเดอร์แก๊ปเข้าโกเจกเข้านะไลแมนเข้าหูไอ้ไอ้ตัวลูกเขาไอ้ผู้ชายบ่นเนี่ยนะไม่ทันไม่ทันแล้วเว
นี่ไงบ้อกแล้ว
ย ไม่เอากันใช่ไหม
บอกแล้วบอกแล้ว
อะไรวะ อะไรอะไร
อเมอ่าแซลมอน มีตังพอเปล่าน่าจะเกือบพันละมั้ง
อุ้ย
อ๋อลูกค้าจ่ายแล้วโชคดีไป
ว้าย
อ่า ถ้าโดนแซลมอนไปเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับ
เกือบพันเลยนะโดนแซลมอนไปอ่ะ
โอ้ย
ไปส่งไหนเนี่ยอ๋อสายสองผมว่ากินนิ่มว่ะ เชื่อไหมกินนิ่ม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามซอยจุรีรัตน์เข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
อ๋อไม่นิ่มไม่นิ่มอ่ะนึกว่านิ่ม
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ
อ๋อโอเคโอเคเก้าสี่หมู่บ้านข้างใน
อยู่ซอยเก้าสี่
ไหนลุงได้กี่งานแล้วเนี่ยหนึ่งสอง
ของเมื่อคืนด้วย
ของเมื่อคืนนี่เหรอ
อืม
วิ่งถึงกี่โมงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
อุ้ยเมื่อคืน เมื่อคืนห้าหกตัวมั้งกลางคืนนะวิ่งยันตีสองอ่ะ
หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโหตัวนี้ก็ยี่สิบเลยนะ
ของเมื่อคืนด้วย
อ่ะของเมื่อคืนเนี่ยก็ก็ถูกไงหนึ่งหนึ่งเออ
เอออ๋อก็นับของเมื่อคืนก็ก็เป็นของวันใหม่ดีกว่า
ก็วันหนึ่งพอดีไง
เออ
โอ้ยี่สิบตัวนี่
เมื่อวานเมื่อคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วได้โอ้ได้เร็วด้วยสี่ห้าตัว
ได้เร็วเหรอกดง่ายเหรอ
เออ ง่าย
กดง่ายเลยเหรอ
คืนเนี่ยเครื่องเดิมๆมันเอาแตะอยู่หน้าเนี่ยแตะอยู่มอแฮนด์มอไซค์น่ะเอ้ยเอาติดได้ไงวะ
เอ้ย มันต้องเจ็ดสิบขึ้นนะมันถึงจะกดง่ายๆหกสองกดไม่ลงหรอกพวกนี้เขาไม่เอากันหรอกยังไงชื่นบานบานชื่นชื่นบาน โอเคครับผมผมกลับแล้ว
<laughs> โอเคครับ
โชคดีครับผมไปครับ
ขอบคุณมาก